Bangkok Auto Salon คลิปที่ 2 ครับ
ครับ
มางานออโต้ซาลอนทั้งทีไม่ดูรถซิ่ง ไม่ดูรถแต่งเยอะๆเลยก็ไม่ถูกเรื่อง
ครับ
นะฮะที่อยู่ข้างๆเรา 3 คันนี้นะครับ กล้อง pan ไปได้เลย นี่คือรถที่แบบว่าสุดยอดของการทำซาลอนเลย นะฮะชุดใหญ่
ถูกต้องครับ ชุดใหญ่ฮะมา
เริ่ม
Liberty Walk
จากคันไหนก่อนดีครับ
เริ่มแรกคันไล่ไปเลย Liberty Walk
อลังการ สุดแล้วนี่คือ
Liberty Walk
ซูปรา
Supra เวอร์ชันล่าสุด เพราะคือ
นี
New Supra
่ นะฮะ
อย่างที่ใครทราบกันดีว่า Supra ใหม่จะมีฝาแฝดถ้าเปิดประทุนเจอคือ Z4
ซูปรานี่รหัสอะไรอ่ะ รหัส 90
90 90ฮะ
JZA 90 นะฮะ แล้วก็เป็น Liberty Walk ชุดใหญ่ โอ้โห แล้วดูคาดลาย ผมชอบลายรถมาก คือเป็นลายแบบกันดั้มนะ เป็นลายหุ่นยนต์
กำลังจะบอกเลยว่าเหมือนกันดั้ม
ใช่ เป็นลายกันดั้มนะครับ
นะฮะ
สวยมาก สวยมาก
นะไล่ไปก็จะมีคันนี้ Supra แล้วก็ย้อนมาเรียกว่าใครเป็นแฟน Fast and Furious ไม่รู้จักคงไม่ได้
ฮะ
กับ Wheelside Fortune นี่
ฮะ
สไตล์ RX-7 เวอร์ชั่นที่ถือว่าดังที่สุดเพราะว่าฮานขับ
นี่
ต้องพูดอย่างนั้น
เฮียฮานของเรานั่นเอง
นะ ฮะ
นะฮะ
แล้วก็ไล่ไปขวา RX-7 อีกหนึ่งคันเป็น Rocket Bunny
ภาคล่าสุดอะหลังจากเฮียฮานเขาตีลังกาไปตรงสี่แยกแล้วอะแล้วผมไม่ได้ดูหนังล่าสุดที่เขากลับมาได้ไงเขาฟื้นคืนชีพมาได้ไง
ครับ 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 เขาหนีไปตอนก่อนรถระเบิด
อ๋อเขาบอกว่าตอนที่รถมันตีลังกาปุ๊บเขาออกมาก่อน
เขามีการนัดแนะกัน
เขาเดินลงมาก่อน
เขามีการนัดแนะกันคือเรื่องนี้มันเป็นการหลอกลวงระหว่างหลอกลวงผู้กำกับหลอกลวงประชาชนคนดูก็ไม่รู้ <laughs> คืองงมากคือจะหลอกลวงอะไรกันขนาดนั้น
อะไรวะ
กับชีวิต
มีการหลอกกันอย่างนี้ด้วยเหรอ
นะ ตั้งแต่ Fast and Furious พาฮานกลับมาได้ผมว่าใครก็พากลับมาได้ครับ
ใช่ครับ
ถูกครับ
นะฮะ
นะฮะ
ต่อให้ดอมตายก็เอามันกลับมาได้ ไม่มีปัญหา
ผมว่าเหลืออยู่คนเดียวที่ยังกลับไม่ได้อะคือพอล วอล์กเกอร์
พอ แน่จริงเอาพอวอลเกอร์กลับมาเดี๋ยว
เดี๋ยวร้อนน้องเขาเดี๋ยวร้อนน้องเขาอีก
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
นะดูแล้วต่อฮะ
วิวไซส์เนี่ยฮะนี่ดูยังไงก็ไม่เหมือนเซเว่นนะ
ไม่ใช่ ก็เอาง่ายๆดูข้างๆเนี่ยเซเว่นนี่คือเซเว่นเซเว่นเซเว่นที่มีโป่ง
คือ นี่ คุณดูเซเว่นในขนาดปกติ แต่
แล้วนะ
อันนี้ก็ไม่ปกติแล้วนะ อันนี้คือ Rocket Bunny แล้วแถมเป็นกันชนหน้า Pandemic
นี่มีโป่งละ อันเดมนะคือเรียกว่าพอเป็นเวอร์ชันนี้คือต้องยอมรับว่า Wheelside ไม่เคยทำรถที่แบบดูจืดอะต้องทำรถแบบดูแบบอลังการงานสร้าง
ใหญ่บิ๊กบึ้มเลย
นะ
โอ้โห สวยงามมาก 2 คันนี้
ครับ
นะฮะ เจ๋งเลยนะครับ
นี่ก็คือเรียกว่าเป็นหนึ่ง สามคันที่จอดอยู่ตรงนี้จริงๆจะมีร
นี่เป็นระดับ top
ถที่ไปในสไตล์เขาเรียกว่า 90 เราจริงๆอนุมัติ
ครับ
90 แล้วใหม่หน่อย
ครับ
นะและข้างหลังเนี่ยจริงๆยังมีรถในคลาสที่ถือว่าซุปเปอร์คาร์
นี่
ก็มีเห็นไหม
ก็เป็นแก๊งปอร์เช่นะครับ
นะมันมีปอร์เช่มีโลตัสมีมัสแตง
กับ อ๋อ มีมัสแตง อ๋อมีโลตัสด้วยคันกลางเป็นโลตัสนะฮะ
ถูกครับต้องบอกว่า
นี่คันนี้ก็เป็น GT2 RS นะฮะ
GYS ฮะ
เอ๊ะเจ้าของในรูปเจ้าของคุ้นๆอันนี้
<laughs>
พี่กูดดี้ใช่ไหมฮะพี่กูดดี้นี่ full function นี่ไงพี่กูดดี้พี่กูดดี้ full function นะครับ
ฟังก์ อยู่ดีฮะ นั่นแหละฮะ นี่ก็เห็นว่านี่ก็มีอีก3คันที่ถือว่าเป็นรถในกลุ่มของเรียกว่าอันนี้จริงผมว่าน่าจะเรียกออกไปแนวว่าจะ
นี่ ครับ
hyper แล้วนะ GT2 RS เนี่ยไม่น่าจะเรียกซุปเปอร์คาร์เท่าไหร่แล้ว
นี่ อันนี้ออก hyper แล้ว ใช่
นะฮะแล้วก็มาถึง รถเรียก feel ถนนที่เหมือนรถแข่ง
นี่
โลตัสนะฮะ
นะฮะ
หรือ American style
นี
กับ
่
Ford Mustang อันนี้เป็น Shelby ด้วย
ทำไมอ่ะมีกระป๋องเชลบี้ด้วยอ่ะนี่คือเครื่องเชลบี้เลยใช่ไหม
ก็น่าจะอย่างนั้นนะผมว่าน่าจะเป็น Shelby แท้น่าจะเป็น Shelby เวอร์ชันมา
โอ้ย น่าจะอย่างนั้น ฮะ โอ้โห
นะฮะกับเครื่อง V8 เรียกว่า Big Block
นี่
นะ
อ๋อ
โอเคน่าจะ Shelby มา
ครับ แล้วอันนี้คือรถในประเทศไทยที่เป็นระดับ
ก็ ครับ
top ของรถที่ตกแต่งกันเยอะๆนะครับจริงๆเรามีรถจากญี่ปุ่น
ครับ
เดินทางมาด้วย
อยู่ด้านนู้นนะ
มาโชว์ warp มาเรียบร้อยตรงนี้นี่คือโซนที่เขาเป็นรถที่เชิญมาจากญี่ปุ่น
มาจากงาน ญี่ปุ่น
จากโตเกียว
โตเกียว Autosalon ต้องบอกว่าเป็นรถที่ import มาเลย
ครับผม
เขามีรถมา5คัน
ครับ
ซึ่งจริงจะบอกว่านี่น่าจะเป็นคันที่แปลกที่สุดเพราะว่ามาในลักษณะของรถที่เป็นรถลุย
ครับ
กับซูซูกิจิมมี่
จิมนี่
ซึ่งถือว่าแปลกเพราะว่าเป็นในสไตล์รถลุยเพราะที่เหลือนี่ที่เหลือรถซิ่งหมดเลย
ครับ
ทำให้เห็นว่า ญี่ปุ่นมีแต่งหลายแนวนะ
โอ้ล้อสวยอะล้อสวยมากเลยชอบล้อเป็นแยกชิ้นด้วยอ่ะ
มีหลายแนวมีหลายแนว ที่ผมว่าเด็ดคือเนี่ยเมื่อกี้ที่คุยตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าจี๊ปถอดประตูถอดหลังคาได้
นะฮะ อะไรครับ ครับ
ดูเนี่ยฮะคอนเซปต์เดียวกัน
นี่เลย
มันจะกลายเป็นอย่างเงี้ย
ถอดได้เหมือนกัน
อันนี้ก็ถอดออกไปเลยนะอันนี้ถอดออกไปเลย
ใช่
นะ
มันดูโล่งมากเลยอ่ะ
ดีไซน์การแต่งเทรนด์การแต่งเรียกว่าอันนี้คือเขาเอาประตูจริงๆออกแล้วเขาเอา ทำประตูที่มาจากเหล็กที่เป็น
เป็น roll bar เฉย
roll bar เนี่ยปิดเข้าไป ผมว่าเนี่ยถ้าตอนนี้ยังทำหนัง Jurassic Park อยู่ว่าคันนี้น่าไปแสดงนะ
ใช่นะ
ผมว่าคอนเซปต์ชัดเจนมากเลย
แล้วชุดช่วงล่างนี่โอ้โห Öhlins เลยนะคุณ ดูโช้คดิโอ้โห
มาชุดเต็มนึง
อลังการอลังการ
Öhlins มาเลยฮะ
ฮะ
ทั้งเซ็ต
มาเต็มฮะ
เรียกว่าข้างล่างดูดีครับว่ามีดามตัวถังด้วยอ่ะ
มี
มีบาร์ดามตัวถังด้านล่างเพิ่มความแข็งแรง
เนี่ยมีคานล่างนี่ขึ้นคานใหม่เลยนะครับด้านหน้าด้านหลังขึ้นใหม่หมดเลย
ครับ เราจะเห็นว่ารถเนี่ย จริงๆจะเห็นว่าเขายกช่วงล่างให้สูงขึ้นแล้วเนี่ยเขายกตัวรถด้วยนะ
ยกครับยก
เป็นดีไซน์สมัยก่อนที่เราคุ้นเคยเมืองไทยที่ว่าเรียกว่ายกตัวถัง
ใช่
ตัวนี้ถ้าผมดูเนี่ยยกตัวถังอีก3 นิ้วอะ
ใช่
นอกจากที่ยกช่วงล่างช่วงล่างยกแล้วระดับหนึ่งแล้วยกตัวถังหนี
ฮะ ยกคัสซีขึ้นไปอีก
คัสซีกับตัวถังหนีขึ้นอีกเพราะว่า
ใช่
เจ้าซูซูกิจิมมี่เนี่ยเป็นรถที่เป็น body วางบน on คัสซี มันเหมือนรถกระบะ สามารถยกตัวถังหนีขึ้นได้
ต่อขยายขึ้นไปได้
นะฮะเขาเรียกว่ามาเต็มจริงๆจริงๆคอนเซ็ปต์เนี่ยชัดเจนมาก
สวยงาม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นท่อออกข้างจริงก็จะเหมือน Mercedes-Benz G Class
ครับ
ท่อข้างแนวเดียวกันด้วยคันนี้รวมมิตรมาหลายคันมาก
นี่ สวยสวยทำดี
ต้องบอกไอเดียเจ๋งจริงๆอย่างพี่หลามบอกอะ
ล้อแยกชิ้นเนี่ย
ค่าซ่อมล้อเนี่ย ล้อแยกชิ้นเนี่ยถือว่าเป็นล้อ2ชิ้นที่ถือว่า
ใช่
ผมว่าน่าจะหลายตังค์อยู่ <laughs> ผมว่าจะหลายตังค์อยู่กับล้อชิ้นนี้อ่ะถัดจากคันนั้นแล้วเรามาดู
<laughs> มา
Hot Wheels
อันนี้อะไรครับ
ถูกว่าถ้าผมเรียกงี้เพราะว่าเห็นโลโก้ Hot Wheels อยู่
มันมี Hot Wheels ด้วยอ่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ยดูรถกันรถอะไรเนี่ย
อันนี้ อันเนี้ยคือ Mustang
อ๋อมัสแตงใช่
Mustang ฮะ Mustang ตัว
แต่เป็นเวอร์ชันเก่า
generation ก่อนหน้านี้มันเรียก generation เท่าไหร่วะ generation ก่อนนี้2 gen อะ2 gen ก่อนนับถึงปัจจุบันนะ2 gen เพราะว่าใน generation เนี้ยเมืองไทยอ่ะมีเหมือนกันแต่จะน้อยคันมาก
ไม่ใช่ซินเวียเหรอ มันจะมีซินเวียที่ใส่แทนเดมหน้าเป็นมัดแตง
เดี๋ยวนะ เราดูก่อน
เฮ้ย
Mustang โครงรถ Mustang กระจกเนี่ย Mustang กระจกกับข้างหลัง Mustang เราต้องดูให้ชัดเจน
แต่ตรงนี้เหมือนซินเบีย
Mustang
เหรอ
ทรง Mustang นี่ Mustang ท้ายไฟท้าย Mustang
ใช่ไฟท้ายมันแต่งเลยใช่
ต้องบอกว่ามันมีอย่างที่ มาดบอกครับอย่างที่ตากล้องเราบอกว่ามันมีเวอร์ชันซีเวียที่ทำเป็น tandem ที่ทำหน้าแต่อันเนี้ยถ้าที่ผมดูเนี่ยข้อมูลไม่น่าผิดว่าเป็น Mustang แท้เพราะว่า
นี่สำนักแต่งเจบีด
คอนโซลเนี่ยคือ Mustang เลย ที่ผมก็จะบอกว่าสังเกตรถเป็นพวงมาลัยซ้าย
เออ
เพราะว่า Mustang generation นี้ยังไม่มีพวงมาลัยขวา
อืม
เมืองไทยที่มีเนี่ยรู้สึกถ้าจำไม่ผิดเจ้าของสวนนงนุชมี กับตัวนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายเหมือนกันเพราะว่าพวงมาลัยขวาไม่มีแต่พอหลังจาก
อืม ใช่
gen นี้คือ gen ที่ฟอร์ดประเทศไทยขายแล้ว
ครับ
ตัวที่แล้วที่ปัจจุบันยังขายอยู่เนี่ย เป็นพวงมาลัยขวาแล้ว
ชอบรถทรงเหลี่ยมๆแล้วมีโป่ง
นะฮะ
มันทำให้โป่งมันเด่นมากเลยทรงมันสวย
คือทรงนี้มันเหลี่ยมจ๋าเลยแหละ
เนี่ยแล้ว
<laughs> มันเหลี่ยมจ๋าเลย
มีหางหลัง เหมือนคล้ายๆคุณสมรเลยหางหลังเชิดๆ
คือจริงๆอ่ะ หางหลังอ่ะเชิดข้างหลังเท่าไหร่เห็นไหมว่ามี roof spoiler กับรถคูเป้คือ จะยกอะไร2 step ขนาดนี้ คือ ท้ายด้วยปกติโอเคกระดกตูดเป็ด ducktail อันนี้ผมเรียกไม่ถูกจะเรียกว่าอะไรเดีย คือท้ายเรียก ducktail
อันนี้บั้นเอว <laughs> เป็นหางหลังบั้นเอวอีกทีหนึ่ง
นะ
นะฮะ
แล้วเมื่อกี้บอกว่ารถเนี่ยมาจากโตเกียวออโต้ซาลอนใช่ไหมบอกว่ารถญี่ปุ่นจ๋าเนี่ยก็ทำผมเสียความมั่นใจอีกแล้ว
ฮะ
ป้ายทะเบียนแคลิฟอร์เนีย
อ้าว มาจากอเมริกาป่ะ
คือทำผมเสียความมั่นใจอีกก็คือญี่ปุ่นพวงมาลัยซ้ายก็มีครับเพราะเป็นรถเขาจะ keep original เขาจะชอบเอารถพวงมาลัยซ้ายมาใช้กัน
นี่
ตามประเทศแม่ที่ผลิต
มา
แต่พอเจอเนี่ยป้ายทะเบียนปุ๊บเลยตกลงเป็นประเทศไหนก็ได้อ่ะ
นี่ต้องวนมาทางนี้
อันนี้ Japan แท้มาดู Japan แท้พวงมาลัย
นี่ RE Super G โอ้โหสีขาวจั๊วสวยมากๆใช่ครับถูกโฉลกครับเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังป้ายยาเราอยู่
ขวา ช่วงนี้ถูกโฉลกกับ RX-7 ใช่ไหมฮะ เดินดู RX-7 มา
นะฮะ
มีสนใจซื้อไหมมีเดี๋ยวติดต่อให้มีคันหนึ่ง สีแดงนะสีแดงนะ
ราคายังไม่รู้จะเอื้อมถึงหรือเปล่านะฮะ นี่แล้วตอนนี้กำลังกลับมานะล้อเดสมอนเนี่ยกำลังกลับมานะ
นะฮะ
comeback
มันหายากนะ
reproduction นะ
มัน
reproduction แล้วครับ
อ๋อ reproduction นะฮะโอเคครับ
reproduction แล้วครับตอนนี้ในญี่ปุ่นเริ่มเข้ามาแล้วแล้วบ้านเราก็เริ่มเข้ามาละ
เนี่ยเข้ามาทั้งคันเลยอันนี้เข้ามาทั้งคันเลย
ล้อเดสมอน อันนี้มาทั้งชุดเลยเป็นเดสมอน Evo แล้วก็ใส่มาใน
นะฮะ
RE Super G นะฮะทรงมันสวยจริงๆนะรถรุ่นนี้นะ
นี่ครบนะครบ
โอ้โหครบๆเลยแล้วแบบเก็บกิ๊บ
ผมอยากจะบอกคำเดียวว่า
ครับ
ถ้าไม่ใช่ญี่ปุ่นเนี่ยทำไม่ได้
ใช่
คือทำไม่ได้ตรงที่ว่าเมืองไทยผมรากคง อ้าวยังไงอ่ะเดี๋ยว ยังไงอ่ะ
อันนี้อย่าบอกนะว่ารถพี่เบียร์
รถในไทยตอนนี้
รถพี่เบียร์มีทะเบียนนี่
คันนี้รถไทยไปแล้ว
มีทะเบียนนี่
ญี่ปุ่นแต่งไทยเปล่าญี่ปุ่นชอบสติกเกอร์
ไม่ใช่
เออ
แล้วสรุปแล้วเราผิด
เราผิดใช่ไหม
พี่กับผมมาผิด
นี่รถพี่เบียร์นี่
เราพี่ผมมาผิด แต่เดี๋ยว ที่ผมงงมากที่สุดเนี่ย
คืออะไรฮะ
คือผมจะสรุปยังไงดี
เพราะใช่ผมจำได้เพราะล่าสุดพี่เบียร์ใส่ล้อเดสมอนอีโว
ป้าย ไม่ ป้ายทะเบียนเนี่ยใช่แต่พี่ดูกระจกสติกเกอร์ทะเบียนญี่ปุ่น
ใช่ ไม่พี่เบียร์เขาไปซื้อของญี่ปุ่นมาแปะ รถพี่เบียร์
ไม่ทะเบียนแท้นะทะเบียนญี่ปุ่นแท้นะ ต้องแงะจากรถญี่ปุ่นมาเลยอ่ะ
เด๋อเลยเด๋อเลยรีวิวญี่ปุ่นซะดิบดีเจอมีป้ายภาษีไทยเฉย
รีวิวญี่ปุ่นจ๋าไป มีป้ายภาษีทำไมทักทำไมต้องถามตากล้องเราทักทำไมครับ ปล่อยเนียนๆไปก็ไม่มีใครรู้หรอก
ไม่ได้ดิเดี๋ยวคนดูรู้
เอาเหรอ
ดีแล้วที่ทักกัน
โอเค
อันนี้
เอาเป็นว่าพลาดครับพลาดแต่อันนี้ญี่ปุ่นจ๋าอันนี้ลงจากตู้วันก่อน
นี่
เห็นคลิปอยู่
ครับ
อันนี้ กับ ต้องบอกอะไร S
S 2000 S 2000 S 2000สวยจริงๆ
2000
โอ้โห
แต่ใครอย่าถามผมนะว่า
อะไรชุดแต่งอะไรฮะ
เป็น S 2000ในเขาเรียกอะไรเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2เพราะมันมี
ไม่รู้
ดูไม่เป็น <laughs> ต้องใช้คำนี้ก่อนเอาเป็นว่านะกับเครื่อง VTEC 2000 ที่เป็นเครื่อง NA นะแต่คันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาใส่เทอร์โบยัง
นี่หน้ายาวมากเลย
นะฮะต้องบอกว่านี้ก็มาชุดแต่ง เต็มเหนียว แต่จะบอกว่าเหนือความคาดหมายอย่างนะครับว่าพยายามจะบอกว่ารถญี่ปุ่นในปีนี้ ผมเนี่ยค่อนข้างจะโดยส่วนตัวเลยนะอันนี้โดยความรู้สึกส่วนตัวเลยแปลกใจมากที่สุดกับ Top Secret คือผมเพิ่งเจอ Top Secret ครั้งแรกที่สูงขนาดนี้
นี่ค่าย Top Secret
คุณผู้ชมลองไปดูรถ Top Secret ที่เราเคยเห็นแต่อ้อนจะออกมา Top Secret จะเป็นรถที่ใส่ชุดแต่งและโหลดเตี้ยแป๊กมา การเอานิสสัน Fairlady Z หรือ Z400 มาแต่งด้วยชุดแต่ง Top Secret คันล่าสุดเนี่ยทำไมมันสูงเนี่ย
ล้อใหญ่ไง
พี่ไปดู standard Z400 จอดนู่นคันนึง
ก็แบบนี้
ยังเตี้ยกว่านี้เลยรถ standard ล้อเดิมๆคือ
โอ้ นี่ล้อใหญ่มากอะ
เป็น Z400 เวอร์ชัน Top Secret ที่ผมว่ามันสูงมาก
จานเบรกนี่ผมว่ามี500 มิลอะ
<laughs>
คือหลัก300เราไม่คุยกันแล้วเราคุยกันหลัก500ครับ
คือ เดี๋ยวนะฮะ ขอดูก่อนนะว่า ยางขอบ20
แล้วล้อ OZ ไซส์นี้ไปหาที่ไหนเนี่ย
265 คือยางใหญ่มากอ่ะใหญ่ใหญ่ใหญ่จนทำให้รถมันสูงอ่ะ
ใหญ่มาก ใช่
สูงขึ้นแบบ แปลกตาเลยครับกับ Top Secret ที่เป็นเวอร์ชันนี้
สุดยอดนะ
เพราะว่าเขาบอกอันนี้ล่าสุดเพราะว่าจริงจะบอกว่า Top Secret เพิ่งจะทำชุดแต่งเสร็จ
ครับ
กับเวอร์ชันของ Z400 เพราะว่ารถก็ใหม่เอี่ยมและนี่มาพร้อมชุดแต่ง
อ๋อ แต่ทรงดีนะทรงดีชอบอยู่นะฮะ
นะฮะ
เลยไปเลยนะสไลด์ต่อไปเลยครับ
รู้สึกว่าเบรกเขาก็จะปรับเอาเบรกของ
พี่มาศ
Skyline
ไปทางนู้นเลยไปดู GT86 ต่อเลย
เบรกเป็นเวอร์ชันเดียวกับ Skyline
นี่มาอีกคันหนึ่งคันนี้ก็ GT86 ใส่ชุดโป่ง มาแบบเต็มๆนะฮะ อันนี้ลุงแบงค์สตรีทชอบมากเขาเป็นรถที่อยู่ในโปรเจกต์เขาเลยเขาอยากได้86
อั
เขาจะได้ GT86 ไปแต่ง
นนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นที่มาจากนอกจากญี่ปุ่นมาเหมือนกันที่ลงมานะครับมาจริงๆผมบอกทั้งหมดเนี่ยผมชอบล้อ
ใช่ ใช่
custom ชุดนี้มาก
บ้านเรายังไม่เห็นมีใครทำ GT86 เป็นโป่งๆนี้เลยเนาะมีไหม
มี
มียัง
แต่ที่ผมบอกผมชอบล้อ custom ชุดนี้
นี่เป็นไง
ค
ออฟเซ็ตื
อดูออฟเซ็ตล้อครับ
ครับ
ใครขาดที่วางแก้วบ้าง
ผมว่าแมวนอนได้อ่ะอันเนี้ย เอาแมวลงไปนอนได้
คือออฟเซ็ตล้อแบบ
เป็นบ้านแมวได้เลย
เหมือนผมกำลังมองรถซุปเปอร์คาร์อยู่อะออฟเซ็ตล้อซุปเปอร์คาร์
<laughs> ก็โป่งมาขนาดนี้ล้อก็ต้องกว้างขนาดนี้แหละ
แล้วจะบอกว่าหลังลึกไม่เท่าไหร่
ครับ
พี่ดูหน้า
หน้าก็มีโป่งก็เลยลึกได้อีก
เป็นล้อ Work ที่แบบ ลึกติ้วเลยในคำนี้
นี่ พูดถึงล้อ Work
ลึกไม่พอ
เรามีบูธ Work อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ W Work อยู่ด้านนู้น
ครับสามารถไปดูล้อได้ครับสั่งได้
นะ ฮะ
ดูเบรกนะฮะเผื่อจะสั่งญี่ปุ่นใส่นะ
ถ้า
AP Racing
<laughs> ตอกย้ำอีกแล้ว
กดดันนะกดดัน
ตอกย้ำอีกแล้ว
ฮะกดดัน นะ
คือ
สำหรับ
ถ้าเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนได้นะคุณสมรอ่ะ แต่มันจะใส่ไอ้ BBS กลับไปเข้าไปไม่ได้ไง
เอ้าจะไปอีกเหรอเวอร์ชันนี้ไม่กลับแล้วเราเดินหน้า
เราอาจจะกลับมาคลาสสิกบ้างในบางวัน
เราเดินหน้าครับเราเดินหน้าเราไม่ถอยหลัง
ล้อกับยางยังไม่สึกเลยอ่ะซื้อมา
สั่งจากญี่ปุ่นจะบอกว่าชุดนั้นสั่งจากญี่ปุ่นมาเนี่ยนะฮะ
ฮะ
อ๋อ พี่หลาม
อะไรฮะ
ผมผิดเอง
ฮะ
รถคันนั้นน่าจะของพี่เบียร์เพราะว่า
ใช่พี่
เขา
ผมจำได้
ขั้นไว้เพราะว่ารถที่มาจากญี่ปุ่นน่ะคืออยู่ตั้งแต่คันหน้าสุดเลยเรียงไปแถวนี้คือเขาแถวมันลงล็อกพอดี
อ๋อ จบแค่นี้แต่ผมจำได้คือพี่เบียร์ล่าสุดแกใส่ล้อเดสมอนอีโว
เพราะว่าคันนี้คือคันที่เอามาจากญี่ปุ่น
ใช่ นี่ Power Club นี่โห สุดยอดเลย
อันนี้มาแบบสไตล์แข่งเลยนะฮะถ้าสังเกต
นี่ก็คือรถแข่งเลย
สนใจสั่งยางไหมฮะ
ทรงเลสซิ่งมาเลย
เข็นแรงมาเยอะ เนื้อต้องเนื้อยางประมาณนี้ไหมครับ
โอ้โห นี่มัน เป็นบิดาของตองแปดอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ปรึกษานะให้ปรึกษาเขา
ฮะ
อย่างเงี้ยเขาไม่หลุด
อะไรฮะอะไรไม่หลุด
อย่างเงี้ยเขาไม่หลุดนะฮะ
ไม่หลุดไหนฮะ
สติกเกอร์ข้างนะฮะ
เขาทำยังไงครับ
มาแปะกันเนื้อมาเลย
เขามาจากโรงงานเขาสกรีนมาจากโรงงานเลย
ก็เห็นเขียนโตโยเหมือนกันเลยบอก
เขา ไม่ได้แปะแบบเราไงเราซื้อกาวร้อนมาแปะเราซื้ออาลีบาบามาแปะไง
แล้วสำหรับเมื่อกี้เราดู86เมื่อกี้คันนู้นไปแล้ว เรามี86กันแต่86เวอร์ชันใหม่กว่าตัวล่าสุดอยู่ข้างหน้าอีกคันหนึ่ง
เออโหย
นะ
ชอบตัวนู้นหางปลาวานหางปลาวานชอบไปดูไหมไปดูไหม
เรามี อันนี้ไม่ใช่86นะอันนี้เขาเรียกอภิมหาโป่ง
<laughs> หางปลาวานเลยทีเดียว สวยมาก
อ่ะมาดูกับ เวอร์ชั่นที่ จะโป่งอะไรกันขนาดนี้
เออสวยมากสวยมาก และอันนี้คือ ชีวิตจริงใช้ได้ใช่ไหมที่เป็นแผ่นใสๆโตโยไทยขึ้นมาอย่างเงี้ย
ได้
ชีวิตจริงใช้ได้เหรอ วิ่งไปมันไม่โดนลมดึงไว้เหรอ มันไม่ตีแผ่นนี้หลุดหมดเหรอ
ดูน็อตที่ยึดดิไข่ได้กี่ตัว
จริงเหรอ
ผมมั่นใจว่าถ้าคุณสมรกระดกขนาดนั้นได้นี่เขาก็ได้
<laughs> ไอ้ของผมมันยังกระดกแบบตรงๆไงอันนี้มันตักไว้เลยนะ
ผมว่าน่าจะใกล้เคียงกันอะในหลักการโดนลมแล้ว
อันนี้เป็นแอ่งเลยนะ
พี่ดูว่าหลักแอโร่เขามากเลยพี่ดู ครีดตรงนี้ชุดนี้ชุดรีดไม่รีดอะไรนู้นรีดอะไรซุ้มหน้ามา
นี่เขารีดลมชุดนี้ รีดมายันประตูอ่ะประตูยังรีดอ่ะ
พี่ดูทิศทางแนวลมมาจากซุ้มหน้าผ่านล้อผ่านซุ้มผ่านประตูผ่านมา fender หลังเข้าฝาท้าย
แล้วเข้าฝาท้ายแล้วตีกลับไปหน้ารถเพราะว่ามันชันมาก
นะ นะฮะนี่
ด้านหน้านี่แบทแมนชัดๆครับมาดูด้านหน้ารถครับ
โอ้เดี๋ยวตอนนั้นแมนพี่หลามผมหาทางออกพี่ได้แล้ว
ฮะ
พี่ ดูให้ดี
สติ๊กเกอร์นี่
นะขั้นกว่าสติกเกอร์แต่สติกเกอร์เนื้อเนียนเลย
ไม่ผมว่าตอนวิ่งเขาถอดออก สติ๊กเกอร์อย่างนี้ไม่น่าอยู่นะพี่นะ
เขารีดขนาดนี้ผมว่าอาจจะอยู่นะ
ไม่น่าอยู่นะ
เราก็นินทาเขาไปเรื่อยนะเนี่ยเห็นสติ๊กเกอร์ไม่ได้
เราทำแล้วเราไม่สำเร็จเนี่ยเราก็เลยมีปม
อ่ะนี่ดูด้านหน้า
โอ้แบทแมนชัดๆ
แล้วนี่ฮะนี่เป็นอีกหนึ่งเทรนด์ฝากระโปรงแบบเห็นเครื่อง เราสามารถมองเครื่องได้ช่องเล็ก
สวยงามสวยงาม
ๆช่องเล็กๆโอ้ย 700,000 เอง
อันนี้มันราคาอะไร
วายขนาด
ราคา body kit
นี้ วายขนาดนี้
นี่ราคา body kit ของชุดนี้นะครับ
ฮะ
760,000 เยนนะครับเฉพาะ body kit
เดี๋ยว การที่มาอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไม่รวมภาษีนำเข้า
ถูกครับเข้ามาก็โดนอีกครับ ฮะสบายทุกคนครับ
หารตัวเลขตอนนี้เยน100 เยน26 บาท
หารสามอ่ะพูดง่าย
หารสามคร่าวๆมาก็ประมาณสัก
200,000 กว่าบาท
300,000 บาท แล้วพอเวลา convert รวมภาษีนำเข้าแล้วกลับไปที่เดิม
ครับผม <laughs> ตัวเลขเท่าเดิม เป็นสิ่งดีๆที่เราจะได้พบ
นะเอาให้ดูประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็บอกจริงจริงๆนอกจากรถที่มาจาก
โอเคประมาณนี้ดีไหม ประมาณนี้ เฮ้ยจริงๆมีรถน้าแจ่มด้วยมีรถน้าแจ่มด้วยแต่น่าจะเห็นกันบ่อยแล้วนะฮะรถน้าแจ่ม
รถแบบมาตรงนั้น คือจะบอกว่านอกจากที่เราเห็นวันนี้เราดูรถของฝั่งไทยแล้วเมื่อกี้ฝั่งญี่ปุ่นแล้วเราเห็นว่าเมืองไทยแต่งรถ
ครับครับ
ได้ไม่แพ้ญี่ปุ่นเพราะว่าเมื่อกี้เราม้วนนิ่มไปหนึ่งคันแล้ว
ครับ <laughs> แหมยืนดูซะดิบดีรถพี่เบียร์เฉย
ตอกย้ำไว้ม้วนนิ่มหนึ่งคันแล้วเราจะเห็นว่าเนี่ยข้างๆเนี่ยมีคามาโร่มีพี่ดอม
ฮะ
ข้างๆเนี่ยมีรถไทยรถเมืองไทยเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
SRT อันนี้ของแท้นะไม่ใช่ซีเวียนี่ผมกล้าการันตี
<laughs>
นะพี่ดอมก็มีหรือ 190e เวอร์ชันด้านนู้นอัปเดตแบบ
ฮะ ใช่ นี่
เต็มๆนะรถสนาม
เวอร์ชันแคมป์
นะฮะเราก็จะเห็นว่า
เวอร์ชัน DTM
เรามีรถหลายๆคันหลายๆรุ่นในงานนี้
ครับ
นะฮะซึ่ง
กับชุดแต่งชุด part ชุดอะไร
ชุด part body kit ล้อแล้วก็นี่ฮะที่พลาดไม่ได้นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมมาเราลองมองไปด้านนู้นครับมองไปด้านนู้น
เยอะแยะ
คอสมิกฮะคอสมิกเขามี พี่หลามจะบังนะครับพี่หลามจะบังครับคอสมิกล้อแม็กสีขาวนะฮะอันนั้นที่น่าถูกใจหรือจะมาดูล้อแม็กด้านนี้ก็ได้ครับ ด้านนี้ล้อแม็กคันนี้ก็สวย
ตาไวจริงๆเลยคนเราเนี่ย
นะฮะ อันนี้เป็นการซ้อมไหมฮะเราพามาดูรถดู อุปกรณ์ตกแต่งนะฮะดูล้อแม็กรุ่นใหม่ๆแล้ว
ตาไวแล้วกัน ฮะ
เป็นอันทิ้งไว้ว่าคุณผู้ชมครับพลาดไม่ได้5วัน5วันรวมวันนี้ก็เหลืออีก4วันแล้ว
เหลือ4 วันละ
4วันแล้วนะกับงาน
มาดูได้ถึงเสาร์อาทิตย์นี้
Bangkok Auto Salon 2023 นะครับ
ครับผม ขออนุญาตลาไปทางโอ้โหไมค์ เดี๋ยวผมไปซื้อไมค์ใหม่ให้เขา เกิดอะไรขึ้นไมค์อะไรมันจะซ่าได้ขนาดนี้ลาไปกินข้าวก่อนครับขอบคุณพี่เอครับสวัสดีครับ
นะ ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ล้ำหน้าโชว์